คุณยังไม่พร้อมจะเผชิญหน้ากับความมืดมิด อย่ากดเล่นคลิปนี้ ย้อนกลับไปในปี 2555 ที่จังหวัดนครปฐม กลุ่มวัยรุ่นคึกคะนอง 5 คนกำลังนั่งหงอยอยู่ในงานศพของญาติห่างๆของเต้ย ด้วยความเบื่อหน่าย พวกเขาหยิบโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่าขึ้นมาเล่น จนกระทั่งตั้มหนึ่งในกลุ่มเสนอให้เต้ยแอบถ่ายคลิปศพที่กำลังนอนสงบนิ่งอยู่ในโลงทองที่เปิดอยู่ เพื่อนำไปโพสต์เรียกยอดไลค์และคอมเมนต์สุดฮาด้วยความคึกคะนองและต้องการสร้างกระแส เต้ยจึงยิ้มเยาะแล้วค่อยๆ แอบซูมกล้องเข้าไปใกล้ใบหน้าอันซีดเซียว และไร้ชีวิตของผู้วายชนม์ ก่อนจะกดบันทึกพร้อมหัวเราะคิกคักอย่างไม่เกรงใจใคร ไม่มีใครคาดคิดว่าการกระทำอันปราศจากความเคารพในครั้งนั้น จะนำพาความสยองขวัญมาสู่ชีวิตพวกเขาอย่างไม่อาจย้อนคืน คืนนั้นเอง ความผิดปกติก็เริ่มต้นขึ้น โทรศัพท์ของเต้ยเริ่มรวนผิดปกติ วิดีโอศพที่เขาถ่ายมาไม่สามารถเปิดดูได้เลย กลับกลายเป็นภาพซ้อนทับเลือนรางของใบหน้าซีดเซียว ดวงตาเบิกโพลงที่จ้องมองมาอย่างไร้ความรู้สึก และเสียงกระซิบที่แผ่วเบาเหมือนลมหายใจเย็นเยือกก็ดังวนเวียนอยู่รอบตัวเขา ทุกครั้งที่เต้ยพยายามจะข่มตาหลับ ภาพใบหน้าอันน่าสะพรึงกลัวนั้น ก็ลอยขึ้นมาหลอกหลอนในความฝันอย่างไม่หยุดหย่อน ไม่นานนัก เพื่อนคนอื่น ๆ ที่ร่วมกันก่อกรรมในครั้งนั้น ก็เริ่มพบเจอกับสิ่งหลอนไม่ต่างกัน บางคนเห็นเงาดำทะมึนคล้ายคนเดินตามหลังอยู่ตลอดเวลา บางคนได้ยินเสียงเคาะประตูบ้านยามวิกาลทั้งที่ไม่มีใครอยู่ สัญญาณโทรศัพท์มือถือของพวกเขามักจะหายไปบ่อยครั้ง โดยไม่มีสาเหตุ และภาพที่บันทึกไว้ในเครื่องก็เริ่มสลับกับภาพหลอนที่พวกเขาไม่เคยถ่าย ความหวาดกลัวเริ่มกัดกินจิตใจวัยรุ่นกลุ่มนี้อย่างช้าๆ เต้ยเริ่มมีอาการป่วยหนัก ไข้ขึ้นสูง เพ้อละเมอถึงใบหน้าซีดเซียวที่ปรากฏขึ้นในความมืด เขาเห็นดวงตาคูนั้นเปิดจ้องมองมาไม่ว่าจะหันไปทางไหน ราวกับดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับกำลังตามติด เพื่อทวงคืนความยุติธรรมจากความไม่เคารพที่พวกเขาได้ก่อไว้ เรื่องเล่าขานกันว่า วิญญาณที่ถูกรบกวนอย่างอุกอาจจะไม่มีวันปล่อยให้ผู้กระทำได้อยู่อย่างสงบสุข เต้ยและเพื่อนต้องทนทุกข์ทรมานกับสิ่งเหนือธรรมชาติที่ตามติดไปทุกย่างก้าว ความตายดูเหมือนจะใกล้เข้ามาทุกที เป็นผลจากกรรมที่พวกเขาก่อขึ้น จากการล้อเล่นกับศพอย่างไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง จงจำไว้ว่า อย่าล้อเล่นกับสิ่งที่คุณมองไม่เห็น หรือสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ เพราะบางสิ่งบางอย่างอาจไม่พอใจ จนตามมาเอาคืนถึงชีวิตของคุณ และคุณอาจไม่ใช่คนเดียวที่อยู่ในห้องนี้อีกต่อไป คืนนี้